สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อธิบดีพาเที่ยววันนี้จะพาท่านขึ้นเหนือครับ ไปเที่ยวอุโมงค์ขุนตานครับ ซึ่งอยู่แถวจังหวัด ลำพูนกับลำปางครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอุโมงค์ขุนตานครับที่จะพาท่านไปทำความรู้จักกันนะครับ อุโมงค์ขุนตานนี่คืออุโมงค์รถไฟที่มีความยาวที่สุดในประเทศไทยของเรานะครับ มีความยาว หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรครับ ในสมัยนั้นนะครับ แต่ว่าต่อมาครับ ภายหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว อุโมงค์รถไฟผาเสด็จหินลับที่อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีนี้ก็เป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยแทนนะครับ อุโมงค์ขุนตานนี่ก็ตั้งอยู่ใกล้เคียงกับพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล ระหว่างอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง กับอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนครับ อุโมงค์นี้เริ่มสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วเสร็จเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ครับ สิบเอ็ด ปีครับในการก่อสร้าง ทั้งนี้การก่อสร้างนี้ก็ โดยการรถไฟหลวงแห่งกรุงสยามครับ ที่มีพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยการ กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินเป็นผู้บัญชาการ แล้วก็มีนายช่างชาวเยอรมันที่ชื่อเอมิล ไอเซนโฮเฟอร์ เป็นผู้ควบคุมการก่อสร้างทั้งหมดนะครับ ใช้เวลาก่อสร้างทั้งหมดก็ สิบเอ็ด ปีครับ ค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นในสมัยนั้นก็ล้านสามแสนหกหมื่นสองพันห้าสิบบาทครับ อุโมงค์ขุนตานนี่มีขนาดกว้าง ห้าจุดสองศูนย์ เมตรครับ สูงก็ ห้าจุดห้าศูนย์ เมตรครับ ยาว หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง จุดหนึ่งศูนย์ เมตรครับ คือกิโลเมตรกับอีก สามร้อยห้าสิบสอง เซน ประมาณนี้นะครับ เป็นอุโมงค์ชนิดคอนกรีตเสริมเหล็กตลอดแนวครับ โดยอุโมงค์ด้านเหนือนี่สูงกว่าด้านใต้ประมาณ สิบสี่ เมตร ด้านหนึ่งของอุโมงค์ขุนตานก็คือสถานีรถไฟขุนตานที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ แล้วก็มีบังกะโลรถไฟของการรถไฟแห่งประเทศไทย และขึ้นไปข้างบนก็คืออุทยานแห่งชาติดอยขุนตานครับ สำหรับแรงงานที่มีส่วนช่วยให้การก่อสร้างอุโมงค์รถไฟขุนตาลบรรลุผลสำเร็จที่น่าอัศจรรย์ใจนี้ก็คือแรงงานไม่ใช่ธรรมดาครับหากแต่เป็นแรงงานฝิ่นครับคือผู้ที่ติดฝิ่นนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นทางรถไฟสายวิบากยากเข็ญที่สุดในตำนานการรถไฟไทยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งก็คงไม่ง่ายนักสำหรับเทคโนโลยีอันจำกัดของชาวสยามเมื่อยุคร้อยปีก่อนโน้นนะครับด้วยเหตุนี้นะครับจึงต้องจ้างวิศวกรชาวเยอรมันนามว่าเอมิน ไอเซนโฮเฟอร์นะครับมาควบคุมและวางแผนการก่อสร้างซึ่งคนในท้องถิ่นก็เรียกเขาย่อๆว่าโฮเฟอร์ครับ โฮเฟอร์นี่เป็นผู้ที่มีความรักในแผ่นดินขุนตาลอย่างสุดซึ้งนะครับเพราะแม้ว่าช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เนี่ยเขาจะเคยถูกส่งตัวกลับประเทศเยอรมนีไปแล้วในฐานะที่ไทยอยู่ฝ่ายสัมพันธมิตรแต่เมื่อสิ้นสุดสงครามปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ครับเขาก็ยังอุตส่าห์เดินทางกลับมาใช้ชีวิตที่แม่ทาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปัจจุบันนี้อัฐิของเขาก็ยังคงสถิตที่อนุสาวรีย์เล็กๆครับอยู่ปากอุโมงค์ขุนตาลทางด้านทิศเหนือเขตแม่ทาลำพูนนี้ด้วยครับ สำหรับการจ้างแรงงานฝิ่นครั้งนี้นะครับก็ไม่ได้ทำไปด้วยความชื่นชอบนะครับแต่ว่าเพราะความจำเป็น ด้วยไม่มีทางเลือกอื่น เพราะว่าคนสูบฝิ่นนั้น ธรรมชาติพิเศษที่เขาจะมีคือความอดทนทรหดต่อการขาดอากาศหายใจได้นานครับ ไม่ต้องพึ่งพาออกซิเจนในปริมาณที่มากเท่ากับคนปกติธรรมดา เขาจึงสามารถทำงานในอุโมงค์ได้นานถึงวันละแปดชั่วโมงครับ และนี่คือตำนานของอุโมงค์ขุนตาลครับซึ่งก็ตั้งอยู่ใกล้เคียงกับพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลระหว่างอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางกับอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนเดินทางสะดวกสบายครับโดยท่านจะนั่งรถไฟไปลงที่สถานีขุนตาลนี้ก็ได้นะครับ หรือหากอยากจะนั่งรถยนต์ส่วนตัวไปก็ได้ครับสบายครับใช้ จี พี เอส นำทางซึ่งก็ห่างจากเชียงใหม่ประมาณหกสิบกิโลเมตรครับแล้วก็ห่างจากถนนสายเอเชียเนี่ยประมาณแปดกิโลเมตร ผ่านไปทางสะพานทาชมพูแล้วก็ขับเข้าไปอีกประมาณสามกิโลเมตรก็ถึงครับอย่างไรก็ตามขอให้ท่านสอบถามเส้นทางจากชาวบ้านอีกครั้งหนึ่งครับ นี่คืออธิบดีพาเที่ยวที่ท่าน จะได้เห็นถึงความยากลำบากในการก่อสร้างอุโมงค์ขุนตาลแห่งนี้นะครับปัจจุบันก็มีความสวยงามเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่น่าสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งสะพานทาชมพูซึ่งวันต่อไปจะนำเสนอให้ท่านได้รับทราบกันอยู่ไม่ไกลจากขุนตาลสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเมืองไทยไม่ไปไม่รู้ สวัสดีครับ